สวัสดีครับ อยู่ผมBenToZero วันนี้มาเล่นเกม Roblox ชื่อ map ชื่อว่า Lights Are Off เป็นเกม Horror ที่เล่นในช่องอยู่แล้ว โอเค พร้อมเล่นกันเลยดีกว่า ไป อ้อบัก โอ้ ฉันได้เวลานอนแล้ว ฉันต้องไปปิดสวิตช์แล้ว ทำไมตัวกูเป็นแบบนั้น อ๋ออ๋อโอเค เราไปปิดสวิตช์กันดีกว่า ปิด ปิด อ้าว เริ่มมาเกิดเรื่องเลยเหรอ What the fuck อะไรวะน่า เปิดไฟ มีเสียง เสียงเดิน What ปิดไฟ อ๋อ อ๋อปิดไฟแล้ว ไม่น่าเกิดอะไรขึ้น เรานอนดีกว่าไป Go to the bed โอเค นอน หลับ ตื่นมา กูอยู่ที่ไหน พระจันทร์ลูกเดียว What the fuck แล้วเกมนี้ทำไมเสียง เกมนี้เสียงเบามาก หรือเปล่า เออก็มีเสียงแต่เสียงเบา อ่า เสียงเดินไป เดินไปเรื่อยๆ แล้ว นั่นใครอ่ะ มีเสียงโพงหญ้าอยู่แถวนี้ ใช่ไหม โอ้เราเดินต่อไป ไม่เจออะไร เดินไปเอ้ยเอาเอาเอาฮะมีเสียงแล้ว เสียงอะไรวะ อะไรวะ Don't go ทูเท้าเอ้ยเจ้าผมแปลไม่ออก แปลไม่ออกขออภัยด้วยนะ เรา เราเดินถอยหลังเหรอ เอ้ย นั่นไงกระท่อม อ๋อ กระท่อมเหรอ กระท่อม อะไรอ่ะ เชี่ยอะไรวะ เชี่ยวิ่งดิ ปิดประตู เชี่ยอะไรวะ What the fuck เอ้า เอ้า กูหลบได้ เอ้า เอ้าเชี่ยเอ้า ฮะ แล้วเสียงใครเดิน เกิดอะไรขึ้นน่ะ ดูทาง นี่กี่โมงแล้วแปดโมงเช้าโอ้ อ้าว What good end น่านี้ เป็นเกมที่สั้นมาก สั้นจน ไม่มีอะไร โอเค ไปแบ bad end กันเลยดีกว่า ไป อ่ะ มาอยู่นี่แหละ เจอ อ้าว วิ่ง เข้าบ้านไม่ต้องซ่อน เกิดอะไรขึ้น ผีหลอกเฮีย What the fuck ผีหลอก แล้ว เราอยู่ที่ไหน ฉันอยู่ที่ไหน อ้าว เฮียลูกตาทั้งนั้นเลย อะไรวะเนี่ย ฮะ สวัสดี อ้าว ปุ๊บ จบ bad end โอเค เกมสั้นจัด โอเค ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye เกมสั้นมาก เออ